สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับ ลูกค้าได้นำ Toyota Fortuner มาติดเป็นฟิล์ม Solar gard นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า ขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ เตรียมงานก่อนจะติดตั้งเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปดู Toyota Fortuner คันนี้นะครับก็ติดเป็นฟิล์ม Solar gard เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า Solar gard ที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นเบอร์อะไรนะครับแล้วติดออกมาอยู่ในลักษณะไหน บานหน้าลูกค้าเลือกใช้เป็น 50% ครับอันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากฝั่งนี้คือไม่มีแสงฝั่งนี้คือมีแสงจะสังเกตได้ว่าเราจะอยู่ในที่ร่มหรือเราจะอยู่ในที่แดดนะครับตัวนี้นะครับก็ทำให้มองเห็นข้างในได้ยากมากๆครับ เวลาเราอยู่บนท้องถนนจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยเราจะเน้นไม่มีประหลอดนะครับเพื่อ ไม่เกิดการสะท้อนมองออกสบายตานะครับ ต่อมาเรามาดูบานข้างกันบ้างนะครับบานข้างที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็จะเป็น STR 10 นะครับ เทียบเท่ากับ 70% นั่นเองตัวนี้ก็จะเน้นไปทางประหลอดนะครับข้างนอกมีประหลอดแต่ข้างในไม่มีประหลอดมันเป็นเทคโนโลยีเรียกว่า Smart Sputtering นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจำข้างนอกไว้นะว่า เป็นประหลอดยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนะครับ ดูประหลอดไม่ประหลอดทำไงเอามือจิ้มนะครับถ้ามีความเป็นกระจกแปลว่าประหลอด นะครับบานหลังนะครับก็ใช้เป็น 70% เช่นกันนะครับ คันนี้นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับใครต้องการฟิล์มที่เป็นประหลอดแต่มองออกใสเคลียร์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในรถกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ผมขึ้นรถมาแหละ CH32 เมื่อกี้ที่เรามองเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมที่มันสว่าง แล้วก็มุมที่อยู่ในร่มนะครับ จะสังเกตได้ว่ามัน มองออกสบายตาเนาะค่อนข้างจะสว่างซะด้วยซ้ำนะครับส่วน ตัวของ STR10 ตัวเนี้ย ก็ กันความร้อนดีนะครับ ดูจากยังไง TCER ตัวนี้ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากๆนะครับ ถ้าเป็น Solar gard แท้จะมีโลโก้อะไรประมาณนี้ครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแต่ผมถ่ายใกล้ๆให้ดู เนี่ย มันจะเป็นโลโก้เหมือน รูปบางทีเป็นตัวรูปโลกนะครับบางทีเป็นตัวอักษรเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูรอบๆคันกันดูนะครับ ส่วน วิธีการทดสอบผมใช้2อย่างก็คือเรามีหลอด IR ให้ทดสอบนะครับแล้วก็จะมีตัวของเครื่องในการวัด ค่าของตัวรถเนาะ ของตัวฟิล์มนั่นเองเวลาเราติดก่อนจะติดตั้งเนาะ เข้ามาเลือกแบบนี้ก็จะง่ายกว่าเยอะมากๆครับ เราก็มีตัวอย่างให้ดู แต่ที่ถ่ายแบบนี้ให้ดูก็คือเราอยากให้เข้าใจก่อนว่า ฟิล์มที่ดีเนี่ยเวลาเราติดไปมันทำให้เรามองออกใสเคลียร์มองออกสบายตาพอมองออกสบายตา เราจะติดเข้มขนาดไหนพอมองออกสบายตามันก็ติดเข้มได้ครับ แต่ว่าถ้าฟิล์มที่มีความขุ่นความมัวนะครับยิ่งเจอฟิล์มเข้มๆไปมันก็จะเจอ ความทึบที่มองออกได้ยากมองออกไม่สบายตานะครับ ถ้าใคร สงสัยตรงไหนหรือผมพูดผิดประการใด แนะนำกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ รับชมนะครับใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับขอบคุณครับ